ได้เวลาแล้วได้เวลากินอีกแล้ว
กินข้าวปุ้นยามค่ำแล้วแรง
สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋าตอนนี้5 โมงกว่า หางกะสิมีแห้งกินข้าว
มันบ่มี
ข้าวยังไม่ได้ตกท้องเลยมันนี่นะ
ไม่อยาก
เมื่อยเหนื่อย คือสิเป็นลมนี่แล้ว
กินแต่น้ำ
บ่ได้กินฮอตข้าว จักสิกินหยังก็เลยให้ซิมอนพอใจไปซื้อข้าวปุ้น มาเบิ่งใกล้ๆนี่ แต่ว่าขนมจีนน้ำยางแต่มือบุญพุ่นละเนาะ มันเหลือแล้วก็ใส่ตู้แช่ไว้เนาะก็ยังแซ่บคือเก่าน้ำยากะทิปลาตีนไก่ลูกชิ้น นี่ เครื่องเคียงผักกระเต็มนี่
นี่จะหน่อย
ผักก็มีสะระแหน่ โหระพา มีกะหล่ำปีหัวปีเนาะข้าวปุ้น6 โล จุกๆนะจ๊ะ ผู้ใดอยากได้ จานน้อยก็จัดไปแหละ อาจจะจับลุงเลิศเอา10จับพ่อวะ นี่พี่น้อง
สามจับ
สามจับ
กินบ่เบิด
อาจจะจับ
สี่จับ
ห้าจับ
พอบ้า
ก่อนโอ้ย
โลนึงแล้วเด้อ
ให้เฮานำจักมือ จักหนึ่ง
เอาเครื่องจับบ่แม่
นี่ ผักก็ให้แล้วจุกจุก
ได้ผัก
นี่เออ
เอาจับหนึ่ง
เอาไปจุกจุกนี่ อ้าว ผู้ใดอัน
เอาเงินไปซะลูกปลาลุน
ปลา
เอาให้เขาไปใส่ลงกิน
ผมบอกจะเอาตลอกมา
ซื้อเส้นมันมากิโลละ20 บาท
5 โลผมว่า
7 โล และการอุ่นน้ำยามัน น้ำยานี่ยังอยู่ในตู้นะ
จะมัน
ตั้งแต่มือบุญ
น้
โอ้ยของบักหลายๆเลย
โอ้
เห็ดหมอออก
น้ำยาเข้มข้นนะจ๊ะ สูตรบะหมี่
พอแล้ว เมื่อแรงมันต้องกินข้าวแรงเด้อ
ปอ
โอ้ยอยากก็จะกินเลยเนาะ
ว่าถ้ากันกินข้าวแรง
เบิ่งแน่ลุงเลินมาเบิ่งไอ้มาเบิ่งดูเมย
มันแม่นบ่เฮ้ยมันแม่นบ่
บ่มี
อันนี้จะเป็นอาของลุงเลินนะจ๊ะ
แม่ที่ใส่ให้ลูกหลานกับแม่
เอาแต่ผักกะหล่ำเลย
ซอยเด้อซิมอนเด้อ
เอาแต่ผักกะหล่ำ
อาไผจะเอาแม่
เมื่อว่านอนบ่ได้เมียถามเป็นหยังท้องอืด
ผักกะหล่ำ
ข้าวปุ้นอืด
เฮ็ดนั่นซะ
นี่สร้างสิเอาถาดใหญ่บ่
แบบนั้นก็ได้
เอามาทำผักกะหล่ำ
จับเองคุณยายสิกินอยู่นี่ คุณยายจะกินบ่ได้ท้องแล้วเสีย เจออากาศร้อนแบบนี้แห้งเนาะเยอะแต่คุณยายเถอะ มันอันนั้น
เอานะ
ถือพักแล้วมัน
มันถึกอย่างปีมันนั่นแหละ
สวัสดีจ้ะ
มาเด้อมาเด้อมาสันเด้อ บ่มีบ่กินหลายดอกพี่น้อง
ตายยังกินข้าวปุ้นบ่
บ่ได้กินข้าวมื้อ
ปอจับเลยนะจับเลย
สาม
หาจับเบิ่งกะฮู้
สี่
ฮะ
ห้าบ่กินหลายดอกอย่าลื่นลุงเลิน
โอ้
อย่าไปหัว
เจ้า
โคตรโกแต่ละคน
ว่าเรื่องข้าวปุ้นละอันดับหนึ่งพี่น้องสิมาปะไซคือปะไซจานใหญ่ไปแล้วแล้วกินสองจานสามจาน
ทีเดียวจบโลด
หลายจาน
น้องเมยกินบ่หลายเด้อ
แม่น้องเมยกินบ่หลายประมาณอันโลครึ่ง
10จับพ่อบ่
เบาๆ
ว้าวผักนะจ๊ะ
ได้
ผักก็มาแบบเป็นสวน เมื่อเช้านี่เห็นอันหัวปีน้อยๆเงินคุณยายก็เลยเอามา
โอ้ยพลาดมื้อนั้นแล้วมันต้องแรงต้องแรงย่านี่ต่อยบ่ลง
ไปง่อยเขาเนี่ยทางปูนเอ๊ะเจแหล่ยังแซ่บคือเก่า
พอชิมแต่ข้างคนแซ่บน่ะมันเรือแต่
มันเข้มข้นเดี๋ยวในหม้อน้อยนะปูด
จานไง
น้อยใหญ่
จัดไป
เดี๋ยวซีนอนก็ได้
เอา10จับ
ว่ามีตีนไก่พร้อมแด้
สาจับกับแห้งแล้วกับบุญ
เอา
เอาจับจับ
มาเบิ่งเมยถาดของข่อยนี่
ช่องจับก็พอ
อันนี้ของบ่หมีพี่น้องจ๋า
โลหนึ่ง
ขนมจีนห้าจับหรือว่าห้าสิ้นห้าสิ้นเนาะ
ก็พอโล
เอาพรใจเนี่ยคือหันหน้าไปแข่งกับลุงเลินแบบที่นี่ของเราจานบักใหญ่
อันกินช่อยกูเด้อเขาวะคุณเราก็ได้
มาจ้อยบ่วง
เอา
บักป้องเบิ่งนะ
มันอยากกินนะมันอยากกิน
โอ้โห
อากาศร้อนโอ้ยบ่วงกันหน่อยเปลี่ยน
ลูกชิ้นก็ย่างอยู่ได้ชาวปานนี้ก็ได้เนาะมันแต่มือบุญ
อยากหลายมือว่าเซียนกินมื้อเช้านี่เพอแดดฮ้อนพี่น้องก็เลยบ่ไปจนค่ำจังให้อันซิมอนพรไซ
บ่วงกับบ่วงบิด
มันยังเดียว
เขาเอิ้นบ่วงพิการ
ตักได้แล้วกิน
เอามื้ออื่นนี่สิไปอันนั้นบ่สังฆทานบ่
วันเสาร์
เช้ามื้ออื่นมาชุก
เขาเปลี่ยนบ่
ง่าย
โอ้ยพี่แพ้ว10ตู้
ยายบุญก็ไปรีกินแซ่บว่ายายบุญน่ะ
ลีกินกระแทก
มาเด้อพี่น้องตามเอิ้นประสันมากินนะครับ
บ่ซันมา
ขนมจีนตอนละมาแล้วบ่ได้กินซ้ำ
ไปกินข้าวปุ้น
แล้วมาเมื่อไวเหอะมาเด้อประชันเด้อ
เนี่ยไปด่วนมาด่วน
ผู้ใดที่ไปด่วนมาด่วนบ่ได้กินหลายคนอยู่เด้เพิ่นมาอยากกินฝีมือบ่มีว่าซั่นมามื้อเดียวเมื่อซ้ำ
พ่อประกาศบ่มวยบ่ร้อนโพด
อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง จนอยู่บ่ได้กลางเว้นอยู่บ่ได้ข้าวเที่ยงก็จะบ่มีผู้กินฮ้อนจัด
พากันดึงสาดเลาะอ้อมออกมาอ่ะ
จน5 โมงกว่าตะเวนจังอันนี้6 โมงตะเวนตก
เอาอีกไหมครับพ่อบ่อิ่ม เอาอีกบ่
ยังเบิดแหละเพิ่นให้ ปาด อันนี้ก็สดคำเดียว
จับ
พอใจระเบิดแล้ว บ่กินอีกบ่
แกงหัวมา
แล้วมันขึ้นอีกมัน
เอิ้นยายลี่มากินนี่ครับ ยังหนึ่งเข่า
ตัวเราหามาแต่ของ
เออ แต่ว่าเรากลัวป่ามันจะ คันเฮ็ดเองอะแซ่บแน่นอน
ไอ้มอได้จับเพิ่ง
ตัว
ไอ้มอเอาจานซอง
ไปอีกบ่
น้ำยางแต่มือบุญเฮ็ดหมอบากใหญ่ๆอ่ะ มันเหลืองแล้วใส่ตู้ไว้
ข้าวปุ้นนะกินบ่จักเปิดช่องชั่วโมงหิวอยู่แล้วเนี่ย กินได้เลยอะ
มันคือกันกับพวกแกงหน่อไม้
ตัวในตู้ในโลอันทงบักใหญ่นะเฮ้ยหาโลนะ
กินแทนเขายังได้บ่
ผิดแล้ว
เอาไว้เฮิงแล้วมันนั่น
เน่า
มันขึ้นกะลา
มันขึ้นละ
พอเห็นแล้วมันหลายสีแท้
ไปงัวกินไปเลย
มันต้องเอา
แต่มันบอกอีแม่
ต้องตากแห้งไว้ข้าวปุ้นเนาะ
เออคันแห้งนะเออได้
ทำมันเหลือต้องตากแห้งไว้ใส่ตู้แล้วมันขึ้นชะลา
คันตากแห้ง
เนาะทำอย่างเนาะ
<laughs>
ขายแล้วก็
เราเพิ่มตามจานบ่
เออยามหนึ่งเนาะค่ะ โอ้ย คนใช่
แต่เก่าคือกินสองจาน
จาก ลดหุ่น
เริ่มลดหุ่นแล้วบ่
อากาศร้อนกินแต่น้ำอยู่เบิดมื้อ
ลดหุ่นแล้วตอนนี้นะ
บ่ได้กินฮอดข้าว
ลดหุ่นย่ำแดด
มันแดดเลยอารมณ์
แต่ว่าบ่ได้กินโดนเลยเด้กินตั้งแต่มื้อบุญพุ่นล่ะ เป็นกิโลพุ่นเด้นี่ ทั้งน้ำทั้งตอน
ข้างน้ำห้อนเด้อเอาน้ำใส่
เข้าข้างแล้วได
ข้างมันเด้อ ข้าวยังข้างน้ำหอนนะ แล้วเราเชื่อเขานะ
เอาเฮ็ดไปป่นให้คุณยายแล้วซื้อเฮ็ดเฟืองมาว่า
ปิ้งแล้วเหรอ
โลละ120,000
แพงเลยเนาะ
เจ้าสิกินหยังเมื่อก็ซื้อไวน์มาให้เรา ไวน์นะหัวอันเขาปอกแล้วโล300,000
ตัวละ300,000
เอาขีดหนึ่ง30,000เองซื้อขีดหนึ่งเมื่อ
ตัวนี้อยากกับบ่กินดอกอดเอา
จะโปะโปะ
อยากกินเอาดอกคุณยาย
เห็นคุณยายอยาก
เอาสิได้
เนาะบ่มีนะบ่กินดอก
อยากอดเอา
แพงจะได้ไหม
อันซื้อแต่เขามาปอกผัดมาปอกมัน4 โลกับบริพ่อแกง
ไปกินแต่ตอนเคยบะน้ำมันกินเนี่ยจ้อยจะพอเด้อเอามาให้กิน เอ็ม
ช่วยแน่
จับเดียว
นั่งเบิ่งมาออกมาออกอยู่
เมื่อแท้ มันนั่งเบิ่งกันลุงเลิศ
เบิ้ง
อยากก็สิอิ่ม
กินแล้วก็อิ่ม
ก็สิ
กลืนน้ำลาย
เบิด มันกินไปกินไปอิ่มเขาอิ่มเขาแหละ
แน่นเขาแน่นเขา
จังได้ก็สิกินให้มันเบิดบาด
เออ กินเบิดแล้วเว้ย
เขาสิบ่ซอยเบิ่งหน้าเขาปานนี้
กินเพื่อบ่มี
เออ
เมื่ออยากแล้วบ่ได้กินนะบัดเนี่ย
บ่มี
หิว
จับเดียวก็อิ่ม
ที่กินไรปานใด
ไปบอกนั่นก็จับเดียวก็เบิด
แม่
เดี๋ยวอีกบ่ เอาไปยิบเอาหน่อย ยิบใส่แล้ว ยิบใส่หลายได้
เก่งแท้จ้อย
กินบ่เบิดได้บ่ได้กินช่อยได้
เออนั่นแหละลูก
โอ้จ่อยเบิดกับบันยู
เออเอาเบิดนั่นแหละลูก
ต้องจับมันก็ได้
ดึงออก ดึงออก
ออกข้างนึง
บ่หลายเครื่องนึงเออ
ดึงไม่ใช่เอาเบิดนั่นแล้วฮะ
ยันกินบ่เบิด
อาจารย์บรส่งที่อ่ะ
ยังท้องถ้วยทำ
กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ดเลยฮะ
จักเพชรในใจซื่อๆ
บ้านก็ว่าต้องสวย
คุยกับปี
แล้วกดเอาหน้ามันใช่ไหม
ไปเบิ่งลุงเริ่มกินก็อิ่มเลย
แต่ก็ยั่งอยู่เลย
เบิดอันก็อิ่ม
เอาบ่
น้ำยาในตู้ก็ยั่งอยู่
พอ เกือบกินบ่เบิด สองจับ
สองจับ
<laughs>
ขอเติมจับ
จับชิมอนได้กินน้ำบ่
แล้วไปให้นะบ่อ้ายนะ
จับหนึ่ง
แต่พอค่ำตะเวนใกล้ตกแล้วก็ บ่ค่อยฮ้อนปานใดแต่ว่าลมมิดซีรีส์ได้บัดนี้ ตื่นมาบ่มีลมเลยเนาะ
ยามมื้อเช้าหนนะตะเวนกำลังขึ้นยังเหาะ
กลางเว้นบัดลม
ฮ้อนเนาะตะเวนโผล่ขึ้นละฮ้อนโลดโผล่โผล่8 โมงนี้เริ่มฮ้อนแล้วเริ่มไปใช้บ่ได้แล้ว
อันนี้ยังใคร
บ่ออกไปไส
อยู่วิภาชานะ ตอนเช้าเนี่ยก็เชื่อมบ่ได้นี่เขาใส่ไฟ จำนี่เชื่อมบ่ได้นี่มาแล้ว มาแต่เว้นเติม ตอนเที่ยงเชื่อมได้
มันฮ้อนบ่
ตากแดดบักได้จับเล็กกะทิมจนได้เอาน้ำมาหดเล็กนะ
เนาะ เอาไปขาดแล้วไปจับ
ตอนเชื่อมได้ไปปรับแดดเด้
เอาไปขาดไปจับ
ต้มน้ำ
สุดตาย
ต้มน้ำ
ว่าก็เอาน้ำหวด จับเล็กเลย
ขนาดนะเปะนะอยู่ในกลางเหาะ
น้ำมาหวดจับ
โอ้จอยเก่งว่ะ
โอ้กินลายๆได้จ้อย
ยามฮ้อนแล้วก็ฮ้อนไปเบิด นั่งไม้ก็ฮ้อน
มันอากาศร้อน
ไม่ยังห่อนเล็กน้อยไม่ต้องห่วง
โอ้ย อากาศร้อนเฮ็ดยาก
ถ้าคือยามหนาวล่ะ
ตาก
ยาบ้าง
แดดด้วยเนาะ
ยามหนาวจับอิหยังก็เย็นไปเบิด
มันได้
เขาเริ่มอิ่มเลย
น้องอันบ่อิ่มบ่ทนแล้ว
หักปากยังอยากอยู่
อ่ะกู กินแล่แล้วก็ไปแล่ลูก
มันลง
ยามร้อนน่ะเป็นหวัด
ไปไล่ขี้บอกป้องเอาไหม
อย่าบ่นอิ่มอยู่ว่าเอาให้เราอีกบ่
เอาไปยาย
ถามเราดู
เอาบ่
อือ
ก็บอกปากบ่ติด
ยอมแพ้ หัวกินให้เนาะ
ทีแรกตัวน้ำน้อง
เท่านั้น
หัวขึ้นมาแต่เนี้ยต้นบ้านเมืองเขานอนบนเสียงโตน้ำเที่ยงเที่ยง
ก็จะไปแช่น้ำอยู่มันฮ้อนฮ้อนจะไม่มองอยู่
เมื่อเพราะว่าจะเปียกไปเลยนะ
มันเหาะนะสุ
มันฮ้อนนะซุ ลงไปคนลุกเลยสิเนาะความเย็น
จะได้ฮดบอลนอน นอนในนอกในเตียง
ลงไปอาบน้ำ
เนาะโหดอันนี้
มันน่ะ อายวุดวุดวุดฮด
หดแล้วแต่เที่ยงเขายังหด
อิ่มเลยนะ นะครับ
ฮดตาราง
ไม่โดนประเดี๋ยวหนาวเลยเนาะ
มื้อแรงไปย่างอีบ่เฮ้ย
ฮดตารางแล้ว ฮดหลังคามัน
จักเด้
มันมีอยู่เป็นกี่นาน
นี่
บ่
โอ้ยเมื่อคืนนี่บ่เท่าคืนไปก็ไม่
เมื่อคืนนี่บ่ค่อยมี
ฮดพื้นมัน
เชิญนะ เมื่อไปก็ไม่เชิญนั่นตามทางอันรถไทยลงไปเนาะ
ไปว่า
จุดบุเก็ตไปสิค่ะ
น้องคนแก่
คือมันออกบางมื้อบ่
ว่างในโรงเรียน
มันเบิด
บอกว่างเห็ด
ไปเบิ่งมงน้องก็แก่
บ่เบิดแล้วมาเชิญเราลงมาก่อนเรา
ล่ะ
มองได้หูลายเลยลาย
เงี้ยก่อน มันพ่าย
บอได้ว่างแนวคนทางแนมเห็นนี้
อืม
หรือยังทางเลย
ทางใน
อ๋อเห็นอยู่เขาเห็นแต่หลังคาผมไปเห็น
แนมเห็นคือกันทางในเลย
วันช่วงเขาเจาะ
แต่ว่าผม
พอทบัน
เห็นแต่หลังคาเป็น
ไม่เป็นไรเลย
เข้าไปห้องหมออีกบ่
โอ้เขาใส่ออกซี
อาบันได้เสียน่ะ
น้องไผ่
น้องไผ่
ไผ แต่โอเค
ยายหยังน้อ
เงินเดือนออกยามใดพี่น้อง
พอทบันนั้น
เออ
เหมาะคู่เดือนเหรอ
เขาใส่ออกซีไว้
เขาเอาไปผู้ใดเขาลงมาแต่เซโนเขาเอาบ่ได้
ยังเหมาะ อ๋อเสียค่าไฟ
ห้องหมอเทโนไปวัน
เอาลงไว้เฮือนลาวแล้วตะกี้อยู่เฮือน
เมื่อวาน
ค่ะประกันภัย
ละบัน
เออเขาลงเฮือนลง
เจแลบอกว่าได้รับเงินเดือนเดือนไหนล่ะมีคนตายทุกเทื่อ เงินที่ได้มาเนี่ยกับ
เอาหัวก้อนนี่ก็เอาให้ตัวแรงตื่นเช้ามากว่ะเขาตายอีกอ้าว
ไปจ่ายแต่ประกันภัย
จากกันได้เสียได้
มาวันนี้อีกตื่นเช้ามากว่ะตายอีกเอาเลย
ยายหยังแล้ว
เงินยังบ่ทันใช้ซั่นบ่
เออ
เขาว่าอีหยังอย่างก็นายมน เอบุจักดอก
ตื่นมาอีกวันหนึ่งเงินเบิดบอกไป
เป็นใคร
ไปประกาศ
ซื้อกิน
ไปกิน
ว่า
เสียประกันภัยนำกันนะ
ทานน้ำบัดเนี่ยบัด บุญนะบัดนี่
คือเพิ่นประกาศว่ายายต้อมมาเจาะ แล้วมันบ่แม่น
ว่ายายต้อม
ฮะ
ตะกี้ว่ายายต้อม
เออมันบ่แม่น
ตอบจะได้
มันต้องไพ่
กับป่านนั้น
ประกาศผิดคนก็ไปประกาศบ่ได้ฮู้
ตอนนั้น
เซ่ชงเซ็ง
จักคัก
ตอนนี้งนตายแล้วมาลาไว้ยายนัดตาย
กันไปเลย
ฮะ
แค่อีหลาด
อันยายอันเอ้ากูอยู่เดี๋ยวนี้คือบ่ได้ยินไปว่า
ลัด
ไปเบิ่งถามเขาเบิ่งอยู่ยายรวยถามเงินเท่านี้คันยายนัดตายเขาคงว่ายายนัดตายไป
อันนี้น่ะตะรถก็ลงรุ่นๆเลยเนาะว่า
ตื่นมาแถวนี้คือบ่ได้ยินไปว่าว่ายายนัดตาย
โอ้ย
พายนัดนะ
ไม่ได้นะน้อย
เออ
เดี๋ยวนัด
อันนั้นก็เพิ่นประกาศแค่โทรโข่งแล้วโอ้ยเขาว่าบ่ได้แม่นเด้อเขาว่า อิหยังจะว่าฟังบ่
จักก็บ่ได้ยินประกาศบ่เฒ่าแต่เช้าพวก
ได้รู้จักละเอียดแล้วเว้าไปเลย
เอาลงมาเลยจ้ะ
ประกาศใช้ประกาศนะ
มันเศร้า
ทงนะกระทง
ภาษาทง
มันไปหา
คนตายอีกแล้วพี่น้องเสียเงินอีกแล้ว ประกันภัยแล้วก็กินทาน
อืม
แล้วก็แจก
บาทมัน
มื้อ
พร้อม
อยู่ไปบ่
อื่น
ไป
มันไกลเนาะ
มื้อพุ่นว่าซั่น
ฮะ
มันไกลเนาะโอ้
มื้อในวันหยัง
บ่ได้อยากมีคน
วันศุกร์บ่
โห
คือ
เออเฉพาะเขาว่า
มือบุละค่ะเจ้าลง
มันมื้อบาดนี่แหละ
เขาถาลูกถาหลาน
มันเป็นวันคลำเขา
บ่ลงเอามื้อนี้แม่นบ่ฮื้อ
ลงบ่ทันแล้วมันมิดเลย วันศุกร์กับวันพุธ
คันสั่งมาหน่อยมันบ่พอกินดามโล2โล ตอนแรกที่สั่งมาหาโลยันบ่พอกินก็เลยสั่งมา7โล
บ่ปานได้หรอก
เดี๋ยวว่าเขาเจ้าอยู่บ้านมาเบิดกันเดี๋ยว
ถ้าเริ่มจาก
กูมาทำลังก็กินน้ำหลัง
มันก็ช่วงจับดอกแต่ละคน
โอ้โหเราจับสองจับเราจับสองจับเบิดจะบัด
จังหน่อยก็ไปแล่นเล่นมาอีกอะแล่นไปบ้านมาอีกอะ
ไป
กินอีกจังหน่อยโดนน้ำมาเปียกๆมากินอีก
รวม
ออกหอดแล้วแบบขายคือแบบ
เล่นหน้า
ก็จะเป็นลมเนี่ยมันเหนื่อยไม่แห้งเข้าก็บ่ได้กิน
เป็นจังได้ว่ามันเมื่อยมัน
เมื่อยว่อยว่าคือสิเบิดเนี่ย
คอยก็ยังว่าช่วงตายเลยก็ยังว่าเมื่อยมันเพลีย
กระทอด นะ มันเป็นนั่นอายแดดเข้ามานั่น
เมื่อยก็มือแจกคนละค่ะ
อยู่ในห่ม
จะลงไปแช่น้ำมันสิเย็นอยู่บ่เนี่ย
เย็นอยู่แล้วอันนี้
เอาไปกินอยู่นะเพื่อมาลาด ไปประเทศสมเหียบนี้
สรุปอิ่มหมดแล้ว
บางหันเราก็ดีใจเนาะได้เลาะไปเลาะมาเราอยากอยู่
เพื่อก็ได้แบบมันกระดูกเสียงให้เขาเข่าน่ะบ่ได้เศร้าค่ะ
มันไหลตลอดเนาะ
รอลิฟ
น้ำมันไหลตลอด
หากเราไปได้
ของเราบ่ได้ย่างเขามันเท่าดังหลุดแบบนั้นเราก็บิดไปเรื่อย
นอนเทิงไป
ไปเสร็จแล้วก็ไป ออกมาพี่แล้วก็ออกมาเนาะ
ๆเราเมื่อยแห้ง
ตลอดตลาดแล้วก็ไปเลาะ ยามวันอาทิตย์
เราก็ยังว่าคันกูตายกูตายตอนเที่ยงเออบัดเรา คันกายตอนเที่ยงกูบ่ตายเราอ่ะมันสิตายแห้งเนาะเที่ยงพาบ่ายนะ
มันเหาะ
แต่เฮาก็ยังขี้งอได้บานช่วยเขาช่วยเขายัง จากลาย
ขนาดคนบ่ป่วยยัง สิบ่รอด
จะตาย
มันฮ้อน
ไม่เมื่อยเลย
เบิ่งในนี่
คือสิเป็นลมนี่
มันมาพัดมันยังฮ้อน
หัวก็บ่ได้ตามไปนอน
ซ้ำแล้วก็อยู่หม่องนครสวรรค์
คอยเมื่อยคอยเมื่อยเด้อเมื่อยกับ
ฮ้อนนี่อยู่หั่นก็ สมเขาว่าอำเภอตากผ้านี่ฮ้อน
นอนลง
มันไม่ตกแต่ทางเหนือพ้นน่ะ
อยู่ตรงเหนือตกแหง
มันมาบ่ฮอดเฮา
ช่างเขาปลูกเผือกปลูกมันแล้วไปพูดอยู่เขา
ฝนจะตกมันมาตกทางเฮาก็ตายแล้วของเขา
อยากให้ตกนะจากบาทนี่ ทางเฮาน่ะพ่อแม่ขนุน
ตกกระตกแจ๊ก
เคยมันจักจันยังบ่มีเนาะปีเนี้ยมีเฉมาะยังมีละโตละใดนี่
แม่ขนุนแห้งเต็กแต่ว่าบ่ฮอดบ่ได้
เฮ้ยเอาเมื่อใส่เขามันก็แค่น่ะบ่มี
มันตกว่าหันออกอะไรมันขนุนน่ะจนได้ขัว
ออกมาทำก็ออก
มันก็ออก
อ๋อช่วงบ่ออกแล้วมันตายนะ
อืม
ใบไม้ก็เหี่ยวตุบๆอยู่
ตายลวกตายล้นเดือดแดดป่านนี้
แต่คนยังตาย
มันออกฝนตกว่าหันออก เก็บไปเช่าในกุกคามน่ะ เขากินเบิด
ถ้าเริ่มจาก
ก็ใส่ข่าวแล้วค่ะนี่แล้ว
มันบ่เผ็ด
พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจตะเวนไก่ที่ตกดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลงไปแช่น้ำก่อนเนาะ อากาศร้อน
หมอของหูดังปึ้ง
ไปแล้วพี่น้อง
เป็นวัด
สวัสดีพี่น้องสบายดี
สบายดี
สบายดี
ขึ้นมา
ยังบ่ได้
กินเข้าไปหัวหน้า